ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เฮือนลับแลนะครับผม
เป็นร้านอาหารริมน้ำนะคะอย่าว่าแต่ริมน้ำเลยค่ะ นั่งทานได้ในน้ำเลยค่ะ
บรรยากาศสุดชิลนะครั้งแรกของพวกเรานะครับที่มาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีที่เที่ยวอีกมากมายนะครับ ที่นี่ไม่ค่อยมีใครมารีวิวนะเราเลยเลือกมาที่นี่นะครับผม กดติดตามนะครับผมไปดูกันเลย
จริงๆแล้วนะคะ เข้ามาด่านแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นบริเวณนี้ก่อนนะคะ เป็นที่นั่งโซนด้านบนค่ะ ตกแต่งไว้ได้สวยงามเข้ากับธรรมชาติไม่แพ้ด้านล่างเลยค่ะ เป็นม่านน้ำตกเทียม พร้อมป้ายชื่อร้านไว้ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆกันค่ะ และมองไปทางบริเวณด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นบันไดทางลงไปยังที่นั่งเล่นในน้ำได้ค่ะ แต่บริเวณด้านล่างนี้นะคะ ไม่ให้นำอาหารลงไปทานนะคะ สามารถลงไปนั่งเล่นได้เท่านั้นค่ะ เวลาเราสั่งอาหารมาทานก็นั่งทานข้างบนนะคะ และจะแวบๆลงมาด้านล่างบ้างก็ได้ค่ะ ที่นี่นะคะ อากาศดีเย็นๆ นั่งสบายๆ ชิลๆมากค่ะ เพราะที่นี่มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะมาก บวกกับน้ำที่ไหลเย็นๆ ที่แตะเท้าเรานะคะทำให้เรารู้สึกโล่งปลอดโปร่ง จนอยากนั่งอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยค่ะ และวันนี้นะคะ อาหารที่เราสั่งมาทานกันนั่นก็คือ ข้าวพันผักห่อไข่ และข้าวพันผักเสวยค่ะ สำหรับเรานะคะ เป็นอาหารที่แปลกใหม่และรสชาติดีไม่ผิดหวังเลยค่ะ แต่ที่นี่ก็ยังมีอาหารให้เลือกอีกมากมายหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนือหรือสเต็ก พาสต้า สปาเกตตี้ก็มีนะคะ เครื่องดื่มต่างๆ ก็มีไว้ให้บริการอย่างมากมายหลายเมนูเลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ เมนูของหวานก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ สนใจว่ามีอะไรบ้างก็ต้องลองมาชิมมาชมกันดูนะคะ ที่เฮือนลับแลอุตรดิตถ์ค่ะ